เออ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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกคนทุกคนเด้อจ้า Hi everyone สาวผู้ไทย SasinaSweden พามากินข้าวเที่ยงจ้ามื้อนี้หิวข้าวเที่ยง ไปในเมืองมาก็หิวข้าวแล้วก็เลยมาทำ นี่จ้า ภูมิใจนำเสนอเห็นบ่ หมูแดดเดียวสี่ขีดที่สาวผู้ไทยไปเอากับเพื่อนคนไทยนี่จ้าแซ่บแซ่บเด้อจ้าไปอยู่แถวเองกันโฮมไปอยู่แถวนี้นะ ไปอุดหนุนพี่เขาได้เด้อ นี่จ้าแซ่บอีหลีจ้าสาวผู้ไทยอะ ไปเอากับพี่เขามาหมูแดดเดียว นี่สาวผู้ไทยทอดแล้วร้อนๆมากินกับสาวผู้ไทยกินกับข้าวกำตีดอ่อนตอน ปั่นข้าวกำตีดอ่อนตอนสีเข้ากันอีหลีจ้า แล้วก็อย่างหนึ่ง signature ค่ะไม่ได้ส้มตำปลาแดกตอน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 ปากกะดีนั่นเองปะ เฮ้ยหิวข้าวเทงกินข้าวกับสาวไทย มันจะมีน้ำมันอยู่บ้านสาวไทยเนาะซีเอ็นอันนี้เวลาไปทอดเผลอแล้ว ไม่ต้องนะเพราะว่าข้าวเหนียวมันจะติดมือก็เอาน้ำมันที่ทอดนี่แหละจ้ะมาใส่ป๊ะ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  เอาน้ำมันที่ทอดเพราะมันมันอยู่ไหมเอามาป๊ะป๊ะป๊ะนี่สไตล์บ้านสาวไทยป๊ะป๊ะป๊ะอย่างสิมันบอก ก็มันลุบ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 เลยอย่างสิข้าวเหนียวมันสิบ่ติดมือนั่นเองจ้า มากินกับสาวผู้ไทยเด้อ เพื่อจะกินมาเยี่ยมบ้านสาวผู้ไทยเด้อ สาวผู้ไทย SasinaSweden เด้อ ยินดีต้อนรับเด้อ วันนี้ ใครโชคดีก็ แสดงความยินดีด้วยเด้อ โชคดีแล้วก็มากิน ข้าวเที่ยงสาวผู้ไทยมาเด้อไปะ แล้วว่าหลายเถอะ หิวข้าวกินดีกว่า จวด อืม อืม โอ้ย ปีเมื่อกี้นี่ฟงดงเข้าตา <laughs> พักกระโดดได้ พักกระโดดได้ <laughs> อืม ส้มตำกระซ้ายค่ะอืม หมูแดดเดียว อุดหนุนไทยช่วยไทย เพราะเป็นคนไทยทำอืม มากินน้ำสาวแซ่บแซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ ที่เอโทรศัพท์ผู้ไทยกินขอบคุณหลายๆเด้อ กระหล่ำดอกนั่นเอง โคโลนี่มันเป็นอย่างไรล่ะโคโลเนี่ย ในมะเกาะ โคโลนอนอบโคโลอยู่เนี่ยคือในมะเกาะเลยจ้ะ อืม ปั่นขาวกำตีดอ่อนตอนปั่นขาวดำตีดอ่อนตอนมาเนี่ยเห็นปะมันมีน้ำมันอยู่ในมือเราแล้วใช่ไหมกับจานทอดที่สาวผู้ไทย ให้ดูไปแล้วไม่ติดมือเลยเห็นปะ กินเข้าไปไป อืม ข้าวเช้าข้าวเที่ยงอันเดียวกัน อืม อืม กระเด็นเข้าปะแม่เนี่ยกระเด็นออกจากปะ มา หมูแดดเดียวมันต้องเป็นอย่างนี้ ของแท้ มันของแท้มันของแท้มันต้องเป็นอย่างซี่ เนื้อติดมันนิดๆเนื้อหมูติดมันนิดหน่อย อืม ได้กินแบบนี้เกิดมาชาตินี้ก็มีบุญแล้วเนาะ อืม ไปในเมืองก็ต้องฟ้าวจ้ะ ต้องฟ้าวต้องฮีบมาจ้ะเพราะว่า พายุเข้าอีกแล้วทางตอนใต้ SasinaSweden ลมแห้งแห้ง ย่างมาขึ้นรถเมล์อะ ปิวมา ลมมันทั้งมาข้างหลังวืดวืด ลมแห้ง พายุเข้าอีกแล้วจ้ะ อืม ตอนปลากระดี อืม กินแล้วจะได้เป็นปลากระดีได้น้ำ มันได้น้ำเด้มันมีตายเด้ปลากระดีได้น้ำ <laughs> หมอหนูมวนเด้อ ปกติมันไม่ได้น้ำมันก็สิแห้งสิหรอกเห็นมันได้น้ำมันก็ฟื้นไงมันก็สิบ่ตายมันก็เด็ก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 ปกติได้น้ำ อ๋อโนโฮโมนด้วยจ้ะ อืม อืม โอ้ย อืม อืม อันนี้คือเปลือกมะเกาะเด้อ เปลือกมะเกาะเสือหมดหน่วย แซ่บ คิดฮอดนาสาวผู้ไทยนาสาวผู้ไทยมีต้นมะเกาะจากสมัยแต่เก่าแต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้คือกันมันยังเหลืออยู่ไหม แต่ก่อนมีต้นมะเกาะ คิดฮอดบ้านเฮาเนาะเห็นมะเกาะแล้วกัน นาสาวผู้ไทยหลายหลายเด้มะเกาะ สมัยแต่เก่าเนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ่ฮู้คือกัน ยังมีไหม ว่าพอปานจากบ้านมาโดนโอ้ดูตน ดูตนเจ้าของ จากบ้านมาโดน อืม อืม มันผลิตแซ่บ ทอดเหรอ พี่สาวเขาหมัก นัว กลมกล่อม นิดนิดหวานนิดหน่อยแต่ไม่หวานเยอะกลมกล่อมอ่ะเป็นรสชาติที่แบบนี้เลย ขายตามท้องตลาดที่เมืองไทยเราเป็นแบบนี้เลย อร่อยมาก เขาทำกับข้าวถูกใจสาวบุไทยเลย เป็นสิเลยยกโปแซมก่อนเลย ถูกปากสาวบุไทยมาก ตอนปลากระดีอีกแล้ว อืม เนี่ย อืม อืม รีวิวให้เราเด้อ สาวไทยกินบ่เหมือนดอกผู้เดียวได้กิน สองเท่ากินกันหมด มาเยี่ยมบ้านสาวไทยเด้อ หมูแดดเดียวจังของแท้มันของแท้มันอีหลีมันอหลอมันติดเนื้อหมูมันของแท้มันของแท้อีหลีเดียว <laughs> แซ่บ อืม เป็นบนนุ่ม เนื้อพี่เขานุ่มเขาตากแค่วันเดียวเนี่ย แดดก็ลำลี่ลำไร ตากลม นัว โอ้ย ใครอยากกินน้ำ มาเด้อ แซ่บอีหลีเดียว อันนี้เนื้อ แซ่บมาก เวลารีวิวเวลาเพลยอยู่บ้านอยู่ SasinaSweden กะ คิดถึงบ้านดูเด้อจ้ะ เพราะมันเป็นอาหารอีสานบ้านเราเนาะ คิดถึงบ้านเฮาเนาะ กินเผื่อก็เยอะอัน ลูกหลานเรียนรู้นจีกินน้ำคือเดี๋ยวเด้อจ้ะลงคลิปลงรีวิวกะ กินน้ำเดี๋ยวเด้อ อืม อร่อยมาก นี่ หมูมันเยิ้มๆติดมัน ติดมัน มันแซ่บแซ่บ คือแซ่บแท้ มาอยู่สวีเดนห้าปีหกปีเนี่ย เพิ่งจะได้กิน หมูแดดเดียวมักแซ่บ มื้อนี้ละจ้ะ ครั้งนี้ละจ้ะ ขนาดเอสเองก็ยังมีแซ่บทางนี้เด้อ แซ่บอีหลีจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอ้ยเด้อ ที่เอสเธอสาวผู้ไทยได้กินเด้อ ขายดิบขายดีเด้อ มีลูกค้าเยอะๆเด้อ อุดหนุนไทยช่วยไทย อือ เห็นได้กินกับเป็นนั่นสิแล้วดึงหูออกกับมิอ้อ ดึงหูออกกับมิอ้อโอเคจ้า อาหารเที่ยงวันนี้ก็ซ้ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden เด้อ โปรไฟล์ส่วนตัวก็ SasinaSweden เด้อ Thank you everyone สวัสดีค่ะ Hej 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 bye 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 bye.